The Economist คาดการณ์ สิบ เรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า ปลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ทุกช่วงปลายปี สำนักข่าวต่างๆในโลกก็จะทำอยู่สองอย่างครับ อย่างที่หนึ่งก็คือรวบรวมหรือว่าสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีนั้น และก็อีกอย่างหนึ่งที่จะทำก็คือคาดการณ์ว่าในปีถัดไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ อะไรเกิดขึ้นบ้าง คุณผู้ฟังก็คงได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่สำหรับปีหน้าปี สองพันยี่สิบห้า จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สำนักข่าวชื่อดังของโลกอย่าง The Economist ซึ่งเป็นสื่อทางด้านเศรษฐศาสตร์ และก็การคาดการณ์อนาคตชื่อดังของโลกนะครับ เขาได้จัดทำการคาดการณ์ สิบ เรื่องที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า ภายใต้หัวเรื่องว่า The World Ahead แล้วเป็นสื่อที่ได้รับความเชื่อถือในการคาดการณ์เรื่องที่จะเกิดขึ้นในปีถัดไปเป็นอย่างมาก เพราะปีนี้เขาจัดทำมาเป็นปีที่ สามสิบเก้า แล้วครับ แล้วมาดูกันครับว่า สิบ เรื่องที่เขาคาดการณ์ว่าปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีอะไรบ้างครับ เรื่องที่หนึ่งครับ ทิศทางของประเทศอเมริกาในปีหน้าครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศอเมริกาเลือกตั้งใหม่ แล้วได้ประธานาธิบดีคนที่แล้วก็คือโดนัลด์ทรัมป์กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทิศทางในการพัฒนาประเทศของเขาเนี่ยแตกต่างจากประธานาธิบดีไบเดนอย่างชัดเจนครับ เรียกว่าคนละขั้วกันเลย คำสำคัญของประธานาธิบดีทรัมป์ก็คือ America First ก็คือประเทศอเมริกาต้องมาอันดับหนึ่งในการพัฒนาในการกำหนดนโยบายและในเรื่องของเศรษฐกิจอเมริกาเป็นลำดับแรก ไม่สนใจเสียงภายนอก ไม่สนใจ ยู เอ็น ไม่สนใจองค์กรระหว่างประเทศ และไม่สนใจกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศที่ประธานาธิบดีคนเดิมๆเคยลงนามเคยร่วมมืออะไรมาแล้วทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า America First จะมาทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายการให้วีซ่าและการรับคนต่างชาติเข้ามาในเมือง นโยบายด้านเศรษฐกิจ นโยบายการค้า ซึ่งตอนนี้โลกกำลังจับตาครับ ไม่ใช่แค่ประเทศที่เป็นศัตรูหรือคู่แข่งกับประเทศอเมริกาเท่านั้นที่กำลังกังวลกับทิศทางของประธานาธิบดีคนใหม่ที่จะเริ่มงานปีหน้า แต่ว่าประเทศที่เป็นพันธมิตรของประเทศอเมริกาเองก็ไม่แน่ใจครับ เพราะว่าทิศทางของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคาดการณ์อะไรไม่ได้เลย และอาจจะนำมาซึ่งการปรับเปลี่ยนเรื่องของพันธมิตรในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ เรื่องของความตึงเครียดระหว่างภูมิภาค หรือไปถึงขั้นว่าความกังวลต่อการเกิดสงครามนิวเคลียร์ครับ ประเด็นที่สองครับ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในหลายประเทศ ปี สองพันยี่สิบห้า นอกจากประเทศอเมริกาที่ประธานาธิบดีคนใหม่จะเข้ารับตำแหน่งต้นปีแล้วนะครับ ยังมีอีกหลายประเทศที่มีการเลือกตั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ อินเดีย แอฟริกาใต้ ไต้หวัน ฝรั่งเศส และอีกหลายประเทศ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าพรรครัฐบาลและก็ผู้นำรัฐบาลคนเดิมเนี่ยอาจจะมีแค่บางคนเท่านั้นที่ได้อยู่ต่อไป ในบางประเทศอาจเกิดรัฐบาลผสมนะครับที่รัฐบาลชุดเดิมยังคงอยู่ แต่ว่ามีพรรคการเมืองอื่นๆเข้ามาร่วมเป็นรัฐบาลผสมขึ้นมาก็ได้ หรือในบางประเทศอาจจะมีการเปลี่ยนขั้วเลยครับพรรคฝ่ายค้านอาจจะได้ขึ้นมาเป็นพรรครัฐบาลและมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำประเทศ เพราะฉะนั้นก็ความมั่นคงทางการเมืองก็มีความไม่มั่นคงขึ้นมาแล้วนะครับ ประเด็นที่สามครับ ความขัดแย้งระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้น เริ่มจากการเข้ามารับตำแหน่งของโดนัลด์ทรัมป์ในประเทศอเมริกาครับ นโยบาย America First จะส่งผลต่อความขัดแย้งระหว่างประเทศ และส่งผลให้สมดุลมันเปลี่ยนแปลงไปครับ เช่นทิศทางของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะผลักดันหรือกดดันให้ยูเครนไปเซ็นสนธิสัญญายุติสงครามกับรัสเซียก็ได้ หรือว่าไม่ไปยุ่งกับอิสราเอลในเรื่องของความขัดแย้งกับเลบานอน และก็เรื่องของฉนวนกาซาที่มีปัญหาอยู่มาอย่างยาวนาน รวมถึงการเปลี่ยนแปลงนโยบายของอเมริกาที่มีต่อคู่ขัดแย้งสำคัญอย่างรัสเซีย จีน อิหร่าน และเกาหลีเหนือ ก็อาจจะทำให้ขั้วอำนาจในภูมิภาคต่างๆในโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้ครับ แล้วก็ความไม่ชัดเจนว่าการที่ประเทศอเมริกาจะมาเป็นคู่ขัดแย้งคู่ต่อสู้ทางสงครามการค้าและอำนาจของโลกกับประเทศจีน แล้วก็ทิศทางของอเมริกาที่มีต่อไต้หวันและความขัดแย้งที่ทะเลจีนใต้จะเป็นอย่างไร อันนี้ยังไม่มีคำตอบอย่างชัดเจนในปีหน้าและน่าจะเป็นประเด็นสำคัญทีเดียวครับ ประเด็นที่สี่ครับ กำแพงภาษีการค้าที่คาดว่าเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ ประเทศอเมริกาภายใต้โดนัลด์ทรัมป์น่าจะเดินนโยบายในเรื่องสงครามการค้าเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก แล้วก็มุ่งไปที่การแข่งขันกับประเทศจีนครับ นโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์น่าจะไปเพิ่มข้อกำหนดและความเข้มงวดในสินค้านำเข้า ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มภาษีการควบคุมคุณภาพผ่านมาตรการต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของสินค้าจีนครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่จีนเท่านั้นที่จะได้รับผลกระทบ แม้แต่ประเทศที่เป็นคู่ค้าและเป็นพันธมิตรกับประเทศอเมริกาทั้งหลาย ก็อาจจะได้รับผลกระทบตามกันไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตการจะนำเข้าและส่งออกจากประเทศอเมริกาน่าจะมีปัญหาเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าประเทศจีนก็จะต้องสู้ด้วยวิธีการที่จะไปสร้างตลาดใหม่ครับ ก็คือไปหาตลาดในประเทศอื่นๆ มาทดแทนตลาดของประเทศอเมริกาที่เข้มงวดมากขึ้น และตอนนี้ประเทศจีนก็เริ่มขยายไปตั้งโรงงานในประเทศอื่นๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เม็กซิโกนะครับ ในทวีปอเมริกาใต้มาจนถึงประเทศแถบยุโรปตะวันออกอย่างประเทศฮังการี เพื่อจะขยายฐานการค้า สู้กับนโยบายของอเมริกาที่จะเพิ่มความเข้มงวดและภาษีการนำเข้าสินค้าจากจีนที่เพิ่มขึ้นด้วย ประเด็นที่ ห้า การขยายตัวของเทคโนโลยีสะอาดครับ นโยบายของรัฐบาลจีนชัดเจนครับ จะมุ่งส่งออกสินค้าประเภทที่เป็นตัวตั้งและเกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาด เช่นแผงโซลาร์เซลล์ แบตเตอรี่สำหรับพลังงานไฟฟ้าต่างๆ ที่จะมาแทนพลังงานฟอสซิล รถ อี วี ครับ เป้าหมายตัวนี้เนี่ยรัฐบาลจีนเล็งว่าเนื่องจากเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยมันอ่อนแอลง ดังนั้นจะต้องส่งออกให้มากขึ้น และมุ่งที่อุปกรณ์และองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานสะอาด และเทคโนโลยีสะอาดทั้งหลายครับ แล้วก็มีการคาดการณ์นะครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเนื่องจากการตอบรับแผงโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ที่มากขึ้นเนี่ยจะมียอดขายแผงโซลาร์กับเรื่องของ storage ทางด้านพลังงานเนี่ย break record จากปีที่ผ่านมาทีเดียวนะครับ และจะช่วยในเรื่องของนโยบายการลดภาวะโลกร้อนของโลกได้เป็นอย่างดีทีเดียว ประเด็นที่ หก ครับ ความท้าทายทางเศรษฐกิจใหม่หลังภาวะเงินเฟ้อ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ธนาคารกลางหลายประเทศเนี่ยได้ประกาศชัยชนะต่อภาวะเงินเฟ้อ ก็คือเขามีนโยบายทางการเงินการคลังที่สามารถควบคุมเงินเฟ้อได้เป็นอย่างดีครับ แต่ว่าปีหน้าครับจะมีความท้าทายใหม่หลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นการลดภาวะการขาดดุลด้วยวิธีการเพิ่มภาษีในหลากหลายหมวด การลดค่าใช้จ่ายหรือลดงบประมาณ แล้วก็การกระตุ้นให้เศรษฐกิจเติบโตขึ้นครับ แล้วก็แน่นอนว่าด้วยความไม่มั่นคงทางภูมิรัฐศาสตร์ งบประมาณทางด้านการป้องกันประเทศทางการทหารมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจการเงินการคลังของหลากหลายประเทศทีเดียว รวมถึงการกดดันจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่มีนโยบายที่แข็งกร้าวนะครับ ก็เป็นภาพชัดเจนครับว่านโยบายแล้วก็งบประมาณด้านการทหารจะต้องใช้งบประมาณเพิ่มมากขึ้นแน่นอน ประเด็นที่เจ็ดครับ คำถามเกี่ยวกับผู้สูงอายุ ไม่ใช่เรื่องของสังคมผู้สูงอายุเพียงอย่างเดียวที่เป็นประเด็นสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าโลกของเราเนี่ยณปัจจุบันผู้นำประเทศส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้สูงอายุครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่เข้ารับตำแหน่งในวันที่เขามีอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศอเมริกา ประธานาธิบดีหรือผู้นำอีกหลายๆประเทศที่เป็นประเทศชั้นนำของโลกล้วนแต่มีอายุเกิน เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ก็เริ่มมีคำถามใหญ่ๆถึงความทันยุคทันสมัยการเข้าใจกลุ่มคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีอายุน้อยกว่าผู้นำประเทศมากๆตามมาจนบางประเทศเริ่มมีข้อเสนอครับว่าจะจำกัดอายุของผู้จะมาเป็นผู้นำประเทศและรัฐมนตรีหรือเปล่านะครับ ส่วนประเทศจีนกลับมองเห็นเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจครับ เขากำลังขยายโอกาสทางการค้าและการบริการข้ามประเทศไปยังประเทศที่พัฒนาแล้วในยุโรป ซึ่งเป็นประเทศที่มีปัญหาสังคมผู้สูงอายุมาอย่างยาวนานแล้ว แต่อีกซีกหนึ่งของโลกครับ ตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นประเทศที่ร่ำรวยนะครับ เขากำลังมีปัญหาการขยายตัวเป็นอย่างมากของประชากรวัยหนุ่มสาวครับ แต่ว่าก็มีปัญหาตามมาว่าตำแหน่งงานที่มีอยู่ มีไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนวัยหนุ่มสาวนั้น และมีความไม่มั่นคงทางอาชีพการงานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ประเด็นที่ แปด ครับ เอ ไอ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ธุรกิจต่างๆกระโดดเข้าสู่ เอ ไอ หรือ Artificial Intelligence เป็นอย่างมากครับ มีการลงทุนไปถึง หนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐทีเดียวนะครับ ที่จะพูดถึงการพัฒนา เอ ไอ พัฒนา Data Center และอื่นๆ แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า The Economist คิดว่ามันเป็นปีที่สำคัญที่จะตัดสินว่า เอ ไอ จะได้ไปต่อไหม เพราะว่าลงทุนไปเนี่ย หนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐ แต่สิ่งที่ได้รับตอบกลับมาเนี่ยมันยังไม่ค่อยคุ้มค่าครับ เพราะฉะนั้นปี สองพันยี่สิบห้า จะต้องชี้วัดว่า เอ ไอ จะก้าวกระโดดไปได้จริงๆเป็นฐานเศรษฐกิจใหม่ หรือถ้ามันไปต่อไม่ได้ นักลงทุนก็จะถอนเงินออกและเอาไปลงในอย่างอื่นแล้ว เพราะว่าทิ้งเงินลงไปตั้ง หนึ่ง ล้านล้านเหรียญ แต่ความงอกเงยของเงินกลับไม่ได้อย่างที่หวังหรือเปล่านะ ประเด็นที่ เก้า ครับ ปัญหาของการเดินทางระหว่างประเทศ แน่นอนว่าหลังจากโควิด แล้วก็เรื่องของค่าเดินทางค่าตั๋วเครื่องบินต่างๆที่ถูกลงมาก คนอั้นมาจากโควิด อยากเดินทางท่องเที่ยวกันมาก แต่ว่าสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ชัดเจนในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ จนถึงปลายปี คือกระแส Over Tourism และ Anti Tourism ครับ เพราะฉะนั้นการเดินทางข้ามประเทศเพื่อไปท่องเที่ยวเพื่อไปทำงานเนี่ยถูกต่อต้านถูกคัดค้านมากขึ้น แล้วคาดว่าจะรุนแรงขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะมีอีกหลายเมืองครับที่ออกมาตรการเข้มงวดต่อต้านไม่ต้อนรับนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับ และก็จะเป็นปัญหาต่อนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นด้วย ประเด็นที่ สิบ ครับ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์หรือเรื่องที่ประหลาดใจเกิดขึ้นอีกมากมายครับ ในปีที่ผ่านมานะครับ เราก็จะเห็นว่ามีเรื่องที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติที่ถี่ขึ้นและรุนแรงขึ้น และไปเกิดในพื้นที่ที่ไม่เคยเกิดภัยพิบัติแบบนี้ขึ้นมาก่อน หรือว่าการโจมตีประเทศที่เป็นคู่สงครามกัน ด้วยการติดระเบิดไว้ในวิทยุสื่อสาร แล้วก็ส่งไปให้ระเบิดอยู่ในประเทศคู่สงคราม หรือว่าอาจจะมีการไม่คาดคิดต่างๆเกิดขึ้นอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรือแม้กระทั่งโรคระบาดอย่างที่เราเคยเจอกับโควิด สอง พันสิบเก้า ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นจะต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีกหลายสถานการณ์ทีเดียว นั่นก็คือ สิบ เรื่องสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ที่นิตยสาร The Economist ได้คาดการณ์ว่ามันน่าจะเกิดขึ้น ก็ต้องไปติดตามครับว่าปีหน้าจะเกิดขึ้นอย่างนี้จริงไหม หรือยังมีเรื่องอื่นๆที่เราคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นอีกนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านที่ติดตามและรับฟังกันอยู่ก็คงจะมีความสุขกับช่วงเทศกาล แล้วก็มีความสุขตลอดปี สองพันยี่สิบห้า เช่นกัน วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ